ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกข่าวดีเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็คือ ในส่วนของซีซั่นนะคะ Royal Pass นะคะ M19 ของเดือน 19 ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือเรานะคะจะมาทำการแจก RP ฟรีนั่นเองนะคะ เย้ นะคะ ก็เราจะแจก RP ฟรีในธรรมดาเนาะนะคะ แบบธรรมดาอะเดี๋ยวในชุดใน RP นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดแดงนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นชุดแดงทั้ง ชุดแล้วก็หมวกนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีปืนนะคะทั้งหมด 4 ปืนก็เป็น UMP นะคะ AKM SK SLR นะคะ แล้วก็ VSS นั่นเองนะคะ ที่เราจะได้รับใน RP นี้เนาะนะคะ ก็เรานะคะจะทำการแจกนะคะในส่วนของ RP นะคะในตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ที่จะแจกให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG MOBILE ราคาถูกประหยัดและปลอดภัย เราขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ Easy Card รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะใช้เพียงแค่เลข UID ของเรานะคะ แล้วก็ชื่อตัวละครของเราเพียงเท่านั้นนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจที่จะเติมเกมหรือสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage Easy Card รับเติมเกม หรือแอดไลน์ไปที่ @easycard.game นั่นเองนะคะ อย่าลืมแอดด้วยนะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเติมเองได้ง่ายๆนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.easycardgametopup.com นั่นเองนะคะ บริการเติมเกมและจำหน่ายบัตรเติมเงินทุกประเภทต้อง Easy Card เท่านั้นนะคะ อันนี้คือแจกฟรีละ1นะคะ ก็คือแต่นะคะถ้าสมมุติว่านะคะภายในเดือนนี้หรือว่า ภายในซีซั่นนี้ RP นี้นะคะ ถ้ายอด Subscribe นะคะใน YouTube ของเราเนี่ย มันถึง 8,000 นะคะ เราก็จะแจก อีก 1 รางวัลนั่นเองนะคะ ก็จะแจกเป็นรางวัลใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นรางวัลแบบplus ไปเลยเนาะนะคะ ก็คือ 960 UC นั่นเองนะคะ ที่เราจะแจกให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็ถ้าถึง 8,000 นะคะ ถ้าถึง 8,000 นะ ซึ่งตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ100 นิดๆนะคะ ก็เราจะแจกให้กับเพื่อนๆเลยเนาะนะคะ ไปฟรีๆนะคะ อันนี้เป็นต้องมีเงื่อนไขนะคะ ถ้ามันถึง 8,000 เราจะแจกเลยเนาะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ การแจกรางวัล ที่เป็นรางวัล plus นะคะ ก็ วันนี้ไม่ได้มาเปิดนะคะ แต่ว่ามาแจกอย่างเดียวนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้มาเปิดนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคะที่เราสมัครรายปีไปเนี่ยนะคะ มันยังไม่รันมาให้เราเนาะนะคะ ก็เรายังไงเราก็ได้เปิดอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยแบบถ้าในส่วนนี้เราไม่ได้เสีย เราก็เลยเอามาแจกให้เพื่อนๆดีกว่านะคะ ก็เลเวล1เนี่ยก็จะมีทั้งชุดแล้วก็ VSS นะคะ เลเวลที่5นะคะก็จะประกอบไปด้วยทรงผมนั่นเองนะคะ ก็สวยงามเลยนะคะ แล้วก็เลเวลที่ 10 เป็นหมวกกันน็อกนะคะ ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคะสำหรับหมวกกันน็อกอันนี้เนาะนะคะ แล้วก็เลเวลที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นอวตารนะคะ แล้วก็เป็นที่ห้อยกระเป๋านะคะ และนะคะเลเวลที่15 เนี่ยแบบฟรีเราก็จะได้ท่าเขี่ยดินมานะคะ บอกเลยว่า <laughs> อย่างเท่นะคะ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราตัดสินใจมาแจกนั่นก็คือเลเวลที่ 20 นะคะ ระเบิดนะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะอยากได้แต่ว่าเราอาจจะแบบ ไม่ได้มีตังค์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีแบบงบเหลือมาพอแบบเติมเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบแจกเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีระเบิด kill feed มานะคะ ซึ่งซีซั่นนี้เราไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยนะคะ ในการที่จะเติมเนาะนะคะ เพราะมันมีระเบิด kill feed อะคือแบบ มันเป็นซีซั่นแรกนะคะ ที่แบบให้ได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ ถ้าถามเรานะคะ ก็คุ้มแล้วนะคะ แค่ระเบิด kill feed ลูกเดียวคือคุ้มเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเลเวลที่ 23 อันนี้เป็นแบบฟรี เราก็จะได้ชุดมาฟรีๆนะคะ แค่ทำภารกิจให้เลเวลมันถึงเนาะนะคะ แล้วก็ต่อไป 30 ก็จะได้เป็นเครื่องบินนะคะ แล้วก็เป็นท่าของเวล 50 นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ยนะคะที่ 35 แบบฟรีเราก็จะได้รับ SLR มานะคะ แล้วก็แบบ ใช้เสียตังค์เนี่ยนะคะเลเวล 40 ได้ AKM นะคะ แล้วก็เลเวล 50 นะคะ ก็จะเป็นชุดอันนี้นั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่คุ้มมากๆ เพราะว่าทั้งชุดและหน้ากากเป็นของแดงนะคะ ปกติเนี่ยหน้ากากมันมักจะเป็นของชมพูใช่ไหมนะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้ให้มาเป็นของแดงด้วย แถมมีระเบิด kill feed ด้วยเนาะนะคะ ก็ เราก็เลยอยากจะมาแจกให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่ติดตามเราอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครที่ผ่านทางเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะนะคะ ก็ถ้าถึง 10,000 sub เมื่อไหร่ก็อาจจะมีมากกว่านี้แน่นอนนะคะ เป็นการตอบแทนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดูส่วนนี้ ก็หน้าของซีซั่น4ก็กลับมาให้เรา resale อีกแล้วเลยค่ะ กลับมาขายอีกครั้งนะคะ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะคะ ก็จะเป็นลวดลายใหม่นะคะ ก็ถูกดีนะคะ ก็อย่าลืมซื้อเก็บไว้เนาะสำหรับใครที่แบบพลาด ซีซั่นก่อนๆเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ RP เนาะนะคะ ก็ เหมือนเดิมทวนกติกานะคะ เราจะแจกแน่นอน 1 รางวัลก็คือแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถึง 8,000 sub เราก็จะแจกแบบ plus ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปกดไลค์ เอ้ยไม่ใช่กดไลค์ กดติดตาม TikTok เราด้วยเนาะนะคะ เผื่อแบบครบ 1,000 เมื่อไหร่เราก็จะมีของรางวัลอีกเนาะนะคะ ก็อันนี้ก็แยกไปเป็นสัดส่วนนะคะ วิธีการเนี่ยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการ 1 นะคะ ขอแบบ เอาไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะคะ ขอชื่อตัวละครนะคะ กับเลข UID เท่านั้นนะคะ คอมเมนต์ในYouTube เนาะนะคะ คอมเมนต์ใน YouTube นี้เลยเนาะนะคะ ในใต้คลิปนี้แหละนะคะ ไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามองไม่เห็นเนาะนะคะ ก็ขอแค่ 2 อย่างนะคะ บอกชื่อตัวละครกับ บอก เลข UID เท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมาเราตัดสิทธิ์เลยนะ เพราะว่าเราจะ แบบไม่ได้ทักไปเนาะนะคะ ก็บอกเรามาเลยนะคะ ชื่อตัวละครกับ เลข UID นะคะ ย้ำ2อย่างต้องมาพร้อมกันนะคะสำหรับการแจก RP ของเราเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ support เราทางอ้อมด้วยละกันนะคะ แค่มาดูคลิปวิดีโอนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ support เราแล้ว แค่มาคอมเมนต์พูดคุยก็เป็นการ support เราแล้วนะคะ หรือว่าเข้ามากดไลค์นะคะ ก็เป็นการ support เราแล้วเนาะนะคะ ก็คือแบบ พยายามกดไลค์นะคะ ทุกคนอย่ากด dislike เราเลยนะคะ มันเสีย กำลังใจในการทำคลิปนะคะ เวลาแบบเห็น dislike แล้วมันก็แบบมันก็แต่ก็เป็นธรรมชาตินะคะ มาบ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าถึง 10,000 sub เมื่อไหร่เราก็จะกลับมาตอบแทนทุกคนอีกเนาะนะคะ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนไงฝากแชร์ไปเยอะๆนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากได้ RP ฟรีเนาะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ กดแชร์เยอะๆนะคะ เผื่อให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ